นี่ครับ ผักสันตะวานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพักอยู่ที่รีสอร์ทบ่อแก้ววิลล่าอยู่ที่ อำเภอวานอนนะครับ จังหวัดสกลนคร ทีนี้ผมมาเจอผักสัตว์เราเรียกว่าสันตะวาเป็นผักแถวบ้านผมนะครับ หรือว่าแถวนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าผักชนิดนี้หายากแล้วแถวบ้านผมมาเจอตกใจมากเลยขึ้นเป็นดงใหญ่มากเลยเพื่อน เดี๋ยวผมจะปีนนะผมขออนุญาตคนดูแลหอแล้ว เขาบอกระวังเฉยๆแหละ ผมไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวผมนี่แหละ ว่าผมตก นี่ เดี๋ยวว่าเก็บ ให้ดูนะครับ โอ้เป็นดงเลยพี่น้อง จะมาเก็บ กินกับน้ำพริกมันก็อร่อยครับนี่ ชนิดนี้นี่ นี่ครับ ดูอ่ะโอ้ เดี๋ยวล้างก่อน นี่ครับ ผักสันตะวาเพื่อนๆเคยเอาไปกินกับน้ำพริกอะไรบ้าง แล้วเอาไปทำเมนูอะไรนี่คอมเมนต์มาครับนี่ ส่วนผมนี่กินกับจรวดงเดี๋ยวล้างให้สวยๆก่อน นี่ ดูโหเยอะมากครับเป็นดงเลยนู่นนี่